ด้วย ดูด้วย
ไป
สวย
อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อน
เด้งดิเด้งเด้งเด้งพี่ตัดเด้งพี่ตัดเด้ง
ไปชุบเลยไปชุบเลย อีกครั้งเดียวรีบรีบออกนะ
ไปไป
เด้งใครใครขึ้นมือแล้วเด้งเด้งเลย
รถเนื้อนัวเนี้ยนัวเนี้ยปลดล็อกรถมาปลดล็อกรถ
ไปไปไป
มองมองมาเอามองมาเอามองมา
เมื่อกี้สวนเลเบลเข้าไปสามคันนะไปเลเบลสามคัน
แล้วอยู่ที่เลเบลคันหนึ่ง
ไม่
เดี๋ยวรอครบ
มีคันเล็กๆอ่ะขับอ้อมเลเบลอยู่
เออมันวน
มีสองเรื่องจะแจ้งก็คือไอ้สามเรื่อง เรื่องกฎ เรื่องกฎก็คือเขาเพิ่มเข้ามาเลย ถ้าเราติดตีกันอยู่เนี่ย แล้วมีการอุ้มแล้วตำรวจเห็นคือตำรวจจะเข้ามาระงับเหตุเลย
ถ้าตำรวจไม่เห็นมาเข้าระงับเหตุเลย ถ้าตำรวจมันมาสเกลอะ
มาสเกาหรืออะไรก็ตามที่เห็นว่ามีคนโดนอุ้ม หรือไม่ว่าฮอจะเห็นก็คือเข้ามาระงับเหตุเลย
ถ้าตีกันก็เข้าแล้ว
แล้วให้อยู่ในที่นั้นแค่ห้าวิ เราคือก็อย่างที่เห็นนะมีคนโดนจับอังกอร์โดนจับ
ไม่ออกมันก็จับ
จับเลย จับคารถยิงรถเลยณตอนนี้มันเป็นกฎอย่างนี้แล้ว
มันมันให้เอา taser ยิงไม่ใช่เหรอพี่ในกฎ
ใช่ก็คือถ้าตีกันอ่ะ มันจะเข้าระงับเหตุใช้ taser แต่ถ้ามีการอุ้มใช้ shotgun ทันทีนะ
ตลอดเวลา
ใช่
ไม่แล้วผมเมื่อกี้ผมเห็นเขาใช้อันนั้นยิงอ่ะ
แม่งเกินไปปะ
อันนั่นแหละ
มีการอุ้มไงก็มีการอุ้มไงพี่
คือมันมันมันจะมันจะจับเลย
แล้วเรื่องที่สองก็คือ ตอนนี้เขาไม่มีรถสองคันก็คือ อาร์ สามสอง สีเหลืองกับรถกระหล่ำ
เขาน่าจะใช้คามาโชเมื่อกี้เจอคามาโชสีแดงหน้าสอนอ
แล้วก็ฟัง
ไม่มีเพราะว่ากูขโมยนะ ใครพบเห็นอย่าให้เขาใช้นะ
แล้วเวลาบวกอ่ะพยายามดูเนินนะวิ่งอ้อมนะเหี่ยขึ้นตรงๆเวลาเนินต่ำเนินสูงวิ่งอ้อมขึ้นเสียเวลาสักครึ่งวิอาหารที่เราได้เปรียบอย่าแบบไปบ้าเลือดไฟตรง
นั่นแหละ แล้วก็เรื่องที่สามเขาน่าจะหมายหัวกูนะไอเหนือสมุทรอะน่าจะเด็กขี้แค้น
เมื่อกี้โดนลุงไปชุดใหญ่อยู่นะ
ไอเด็กน้อยอ่ะ
ครับพี่
บอกให้เก็บเปล่าใช้อ่ะ
แค้นเมื่อกลางวันเอาพี่
เด็กขี้แค้นใช่ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวรอบอสว่าจะเอาไงต่อ
เขาต่อยแพ้มึงเปล่า
ลงเบบี้ลงเบบี้ได้ยินไหมเนี่ย
ฮะ
แต่เห็นอ่าอีกเรื่องหนึ่งที่ลืมพูด เห็นจากไฟนะอาวุธเขาเหมือนเขา safe นะ มันกำกำไงไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่เขา safe
มันเริ่มมีทั้งสนับ มีหมัดป่ามีไม้เยอะมาก
ใช่ไม้เยอะมากเลย
แต่ว่าเรื่องไม้อย่าประมาทนะครับ อย่างที่รู้กันไม้ ก็คือไม้
ปลาฉลามผมเจออยู่สองนะแล้วก็มาเชนน่าจะสองขวานหนึ่งปะที่เห็นอยู่ในไฟเมื่อกี้นะ
ถ้าเห็นปากก็ตามที่บอกเลย
อ่าครับพี่
จัดการ
ผมใส่สุดอยู่แล้วกับพี่แหลมเมื่อกี้ใช่พี่แหลม
แล้วก็ดูด้วยว่าใครใช้ปากอ่ะเวลาจะอุ้มอ่ะเอาจะอุ้มปากสำคัญ
อันนี้ของขึ้นช่องครบหรือยัง
ครบแล้วพี่
ครบแล้วครับลุง
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เอดีเพนข้าวเคียวหัวดูให้ครบ
แต่ถ้าถ้าเขาเล่นไม้เยอะเรารีกันเยอะๆได้นะเพราะเขาแบบปากมันปิดไม่ถึงอยู่แล้วปิดไม่หมดอยู่แล้วอ่ะปากน้อยอ่ะ
อ่าปากเขาน้อยนะตอนเนี้ย
เมื่อกี้ดีแล้ว
ที่เจอมาแค่สองเอง
แก้วมีเพียงเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือสิบเจ็ดแล้ว
เราจะไปรับเพื่อนยังไงรับเพื่อนออก
มีมีจานเดียวพี่
พี่แหลมแม่งต้องเอาฟูเรียทิ้ง
อ่ะใครมาใครใครมีจานเดียวมา
ท้ายว่ะ
ผู้เรียทิ้งท้ายเหรอ
เออสองสี่ศูนย์สปีดฟูเรียแม่งแซงขึ้นมาเลยอ่ะที่กูโดนอ่ะ
เก้าเก้า
มันไม่ไหวอ่ะดิเรื่องรถอ่ะ
อืม
แหลมกระเป๋าอะไรเนี่ยแบ่งเพลงลงไป
เก้าเก้าครับพี่
หนึ่งหนึ่งสามครับลุงเอามาแค่สามสี่กระปุกพอละผมมีอยู่สิบสาม
ข้าวเปล่าอังกอร์
เดี๋ยวเช็คอย่าลืมเช็คบอสกับบีลีฟนะกี่นาที
ข้าวไหมมันไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เดี๋ยวตัวฝากเช็คเทีย
กระเป๋าหกหก
ได้ได้
มีกี่จานในตัว
สอง
เอาไปหนึ่งพอนะในตัวเมนหมดเหมือนกัน
ได้ได้
บีลีฟเหลือกี่นาที
เป่าห้าสิบครับ
ฮะ
ข้าวใช่ปะ
ออกมาแล้วเหรอ
อ๋อเพจเพจ
พี่แหลมถามถามจริงเหรอช็อตเมื่อกี้ที่ทำไมมันตายยากจังวะบัตรฉลามสองตัวน่ะ
ด้วยนะ
ต้องต้อง
กูตีหัวกูเข้า
เออผมตีอย่างเยอะ
มีเข้าหัวด้วยแต่ว่ามันไม่โดน
เออทำไมไม่ตายทีวะผมตีแม่งเข้าหัวหลายรอบนะผมคิดว่าตายผมว่าตายรอบหนึ่งอะ
เป่าห้าสิบ
บีลีฟเดี๋ยว
ห้าอันพอ
พี่เห็นภาพเดียวกับผมใช่ไหม
มันมาได้ใช่ไหม
เออ
ได้ได้
เสียดายที่หายไม่งั้นไม่ได้ไปไวกว่านี้อะ
ผมสไลด์เข้าไปเต็ม
ขอเอดีสองสอง
แล้วกู
บีลีฟข้อความมาถามว่ามีข้าวไหมมีใครมีข้าว
พี่เมษามีพี่เมษา
ลงเมลงเมลงเม
มาได้เลยมาได้เลย
ข้าวเหลือ เท่าไหร่กันต้องสั่งเชฟไหม
รู้แล้ว
ใครน้อยกว่าสามมั่งข้าวอ่ะ
ผมผมน้อยกว่าสาม
น้อย ไหม
ผมมีสองอันเอง
มีสองอัน
อ่าโมเลขละ
เลข
แจกไปเลยนะ
หกสี่ครับ
ให้ให้ถือไปละสาม
กระเป๋าที่สามขออันหนึ่ง
จะถูกขออัน
เลขอะไรนะขออีกที
หกสี่ครับหกสี่
แล้วรถแล้วรถเมื่อกี้ที่มึงตามหาเจ้าของหรือว่ารถใครไอ้ไอ้บิวกิ้น
อะไรนะพี่
ขอบคุณครับลุง
ที่มึงให้กูขับไปรถพี่แหลมไอ้เหี้ย
ก็นั่นแหละก็ให้ขับมาคืนพี่แหลมไง
ครับเอ้ยครับไม่ขับไปทิ้งน้ำเลย อืมใช่แล้วกูไป
ผมผมเห็นมันหลุดแล้วมันไม่ได้ล็อกไงข้าง
เออเออดีแล้วดีแล้วช่างมันช่างมันไอ้เหี้ยแค่พาวเองตังค์หาแล้วก็หาได้ใหม่ได้เว้ยเหี้ย
คู่
แบ่งมาสองร้อยเอาร้อยโลลงไปไว้ไหน
ก็ทิ้งไว้ที่นู่นเนี่ยจุดสี่อะ
โอเค
อ่ะบอสอ่ะบอสเหลือกี่นาที
บอสน่าจะห้าที
ก่อนก่อนที่จะนั้นอีกพี่
จะไปรับบอสไหม
อย่าเช้าติ้งนะอย่าเช้าติ้ง
ไปดิ
ห้าทีงั้นเหลือสักสองนาทีออกเลย มันไม่ไกลมาก
รถใครว่างรอรับเอารอบอสขึ้นด้วย
ไปเติมกิ้งตุ๋ยแป๊บ
บูว่างใช่ของบูน่าจะว่างนะ
ใหญ่โตเรื่องนั้นเรียบร้อยป่ะ
อะไรนะ
เรื่องนั้นเรียบร้อยป่ะ
รู้
ฮะ
อะไรนะพี่
เรื่องเรื่องนั้นเรียบร้อยไหม
อ่าเรียบร้อยบอกแล้ว
โอเค thank you
เฮ้ยเสียงเสียงรถขึ้นมาแล้ว
เสียงรถนะ
โอ้ตกใจหมด
โอ้ยชิบิลีไปสัตว์
โอ้ย
ขับเข้ามานี่บิลิฟขับเข้ามาตรงนี้ ขับเข้ามานี่ขับมาลึกๆตรงนี้
ขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อยใครมีข้าวไหม
กระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋าเก้าสิบกระเป๋าเก้าสิบ
มีกี่จานอะ
มีศูนย์
พี่พี่หมดเหมือนกันวะ
เอาที่ผมเนี่ย
เอาเอาเอาเปล่า
มาที่ลงมาที่ลงมาที่ลง
ตามครับไม่ต้องครับได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้กี่ได้กี่จาน
ไม่
มีมีสองจานตอนน่ะ
โอเคพอ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อะไรนะ
ไม่แจกแล้ว
โนแจกโนแจกเล่นก่อนเล่นก่อน
เล่นเล่นได้ได้ได้
บอสอยู่ไหนครับ
เรายืนรอลืมล็อกรถนะบีลีฟล็อกอย่าลืมล็อกรถนะ
เดี๋ยวเรารถจอดข้างในนี้มาจอดอย่าเข้ามาข้างใน อย่าใกล้น้ำอย่าใกล้น้ำอย่าใกล้น้ำเออ
ว่าไงเพื่อน
พี่อ้วนมายัง
ไม่ยัง
ยังยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาเฮ้ย
มัน
ฟังฟังมันมา
พี่อ้วน
ควักอาวุธ
มันมา มันมา มันมา
ต้องต้องยืนชนต้องยืนชน
คว้าอาวุธคว้าอาวุธ
ต้องยืนชนต้องยืนชน
มันไม่มีคนในรถครับ มันไม่มีคนในรถเดี๋ยวชน
ต้องยืนชนต้องยืนชน
ตีกันด้วยครับ
ก็ลงหมดแล้วไง
ถอยมา
ไม่มีใครในรถ มันไม่มีใครในรถ
ถามไม่ถามไม่ถามไม่ถามนี่
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ล็อกรถนะ
ไม่แล้วเขามาได้ไงอ่ะ
ข้างหลังถอยนะครับ
เขาน่าตามเช็คกับพี่
ถอยมาถอยมาถอยมา
จะเล่นบนรถเหรอ จะเล่นบนรถหรือยังไง
ค่อยๆเล่น ฟัง
จะเล่นบนรถหรือยังไง
ลงมา
ผมให้ผมถอยมาข้างหลังได้เห็นไหม
อย่าขึ้นเนินไปนะพี่
รู้แล้ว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 
ค่อยๆเล่นนะ จังหวะดีๆ ทุกคน
เค
ระวังตกน้ำเด้อ
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ยถึงถามไงว่าชนตกน้ำผิดกฎป่ะ
คุ้มกันพี่อ้วนด้วยนะ
ไม่อันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋ออยากอยากเล่นรถ รถบัมมาเหรอ
พี่อ้วนมาแล้ว
ตรงนี้รถใครอะถอยไปทีละคัน เจ้าของอะถอยไปทีละคัน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เฮียโตเดี๋ยวมันบัมนะถ้าเราขึ้นรถอ่ะ
ใช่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 
อย่าอย่า
ไม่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 ไปไหนนี่ได้เราไปไหน
ไม้ยืนหน้าเลยครับ เอ๊ะ
ตรงนั้นเนินนะ
เราต้องไปเล่นข้างหลัง
มันเนินพี่ระวัง
มันเนินอะ
ต้องมาเล่นข้างหลังดีกว่า
เราขาดใครปะ
ดูวงพูดกันด้วย
ขาดบอสครับ
จำไว้นะ ถ้าเขาตีอ่ะเราพยายามวิ่งขึ้นเนิน อ้อม อย่าให้โดน อย่าสวน
โอเคครับ
เราจะดันขึ้นไปเหรอ
รอรออย่าปีนกันเล่นดิ เดี๋ยวตกลงไปข้างล่างกันได้กูว่า
ไม่ต้องโดดละไม่ต้องโดดละ
ล็อกรถด้วยนะล็อกรถด้วยนะ
เขารู้ได้ไงวะ
เขาน่าจะขับหาเรื่อยๆอ่ะพี่
ก็แปลกนะ
ไว
ช่างมันเถอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขามาแล้วเขามาแล้ว
ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องเล่นอย่างเดียว
เขานะ
เอาเลย
ขอเข้าเด้อ
ถอยเร็วถอย
ไม่ต้องถอยพี่สันเออถอยมาก็ได้
ดูจังหวะดีๆจังหวะดีๆจังหวะดี
มาถอยมา
แล้วเหลี่ยมนี้
เพื่อนเล่นเพื่อนเล่นเพื่อนเล่นแล้ว
เฮ้ยบ๊อบบี้เข้าไปอยู่ในนั้น
ไปใส่ดิไปช่วยไป
พี่บ๊อบบี้พี่บ๊อบบี้
ไป
วิ่งเลยเอาเลย
ระวังตีกันเองดูด้วย ดูด้วย
ไป
สวย อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อน
เด้งดิเด้งเด้งเด้งพี่ตัดเด้งพี่ตัดเด้ง
ถอยไปชุบเลยถอยไปชุบเลย อีกครั้งเดียวรีบรีบออกนะ
ไปไป
เด้งใครใครขึ้นมือแล้วเด้งเด้งเลย
รถเนื้อนัวเนี่ยนัวเนี่ยปลดล็อกรถมาปลดล็อกรถ
ไปไปไป
มองมองมาเอามองมาเอามองมา เร็วเร็วกูไม่มีรถเร็วไปมอง มองเอาไปมองเอาศพ
เด้งศพเด้งศพเด้งศพ
แล้วไปเลย
เฮ้ยสวยเลยอ่ะเมื่อกี้ด้านหลังหน่อยด้านหลังหน่อยเอาหลังหน่อย
เอาเอา
เอาหลัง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 
ไปเล่นเร็วๆคนรีไฟเล่นเนี่ยเอาหลัง
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
เอาให้หมดข้างหลัง
เด้งเด้งเด้งหน่อยพี่เด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้ง
บอกหลังบอกมา
อยู่มือผมอะ
ไปไปกูไปกูไป
มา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 แล้วนะ
ตำรวจมาตำรวจมา
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาแจ็คมาแจ็คมาแจ็คมา
เอาไง
เอาเพื่อนถอยเอาเพื่อนถอยเอาเพื่อนถอยตำรวจมา
เอาเพื่อนถอยก่อน
ออกจากพื้นที่นะครับ
ตำรวจเขาจะอุ้มเพื่อนผมคุณตำรวจ
ออกจากพื้นที่ด้วยครับออกจากพื้นที่ด้วยครับ
จากพื้นที่ด้วยนะคะ ออกจากพื้นที่ด้วยนะคะ ไปไป
แก้วตื่นน้องไปออกออกออกทุกคนออกทุกคนออก
เพื่อนครับ
ตำรวจกำลังออกแล้วครับ
แยกครับแยก
ครับเรารถครับใจเย็นครับ
แก้ว
เอา
ไปแก้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตำรวจมาจับอ่ะตำรวจไม่ยิงอ่ะ
ตำรวจไม่ยิงอ่ะมันเอาอาวุธแทงผมอ่ะ
อาวุธต่อหน้าเลยไม่ไม่ทำอ่ะ
ต่อยทำไมเนี่ย
ตำรวจต้องจับละ
ยิง
พี่พี่พี่บ๊อบ
ขึ้นรถน้องขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เอาแทงต่อหน้าไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
คิด
ไอ้ฟัง
อาวุธก็ไม่เก็บอ่ะ
รถรถเราหายหนึ่งคันนะ
ไอ้บิลีฟมานี่
เออตำรวจตรงข้างหน้าขวางทางเขาออก
นั้นไปไหนอ่ะ
พี่ตั๊ดพี่ตั๊ดรถพี่คันนี้คันหน้า
ไอ้น้องไปไหนน้อง
ออกจากพื้นที่ดิครับออกจากพื้นที่ดิครับ
แป๊บนึงผมรอคนขับรถอยู่
มีรถใครว่างไหมมีรถใครว่างไหม
ผมมานี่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 
เฮ้ยหาอะไรอะหารถหรอไม่มีกุญแจหรือเปล่าลืมพกกุญแจมาเปล่า
เฮ้ยขึ้นรถดิเฮ้ยรถใครว่าง
ขึ้นรถขึ้นรถ
ครับออกออกออกข้างหลัง
ขึ้นรถก่อน จะได้รู้ใครไม่มีรถขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
ลุงไม่มีรถลุง
ลุงไปขึ้นรถข้างหลังลุง
ลุงไปขึ้นรถไอ้บิวกิ้น
ข้างหลัง
ขึ้นเขาขึ้นเขา
ไปไปไป
ลุง
แน่นเหลือเกิน
ทะลวงไปเลย
ให้เขาออกพื้นที่จอดขวางทางอยู่นั่นน่ะ
อ่าอ่ารอก่อนรอก่อนไล่ไล่เคอยู่
อ่าสวยเขาไม่วอบอกกันหรือไง บอกว่ามันคุมได้แล้วอะไรเงี้ย
สัตว์สันเขื่อนแม่งทางทางเดียวแม่งมาเป็นยี่สิบคัน
คือมีวอบอกกันไหมอ่ะ
รวมหน่อยวะเนี่ย